โอเคผมหมดเรียบร้อยแม่นหมดไม่ได้นะไดนะเป็นด้มครับกล่องเลยขอบอกเลยนะเลี้ยกขอดหรือจ้ะสวัสดีครับผมยอดทธิเพชอชริยะครับผมนพดถึงความพร้อมความพร้อมไฟนี้พร้อมมากๆครับผมอีกสองอาทิตย์เต็มร้อยแน่นอนครับการเก็บตัวอง่อไนี้เก็บตัวมานานนะครับก็หลังจากที่ต่อยเสร็จผม พักอาทิตย์หนึ่งครับแพ้หายผมก็กลับมาซ้อมเลยครับตถึงสภาพร่างกายในการเตรียมความพร้อมไฟนี้เราจะมุงเจ็บตัวเพิ่มซิ้วเหมือนเดิมครับผมงี่ครับความต่างมาเจ็บตัวที่นี่ความต่างก็แตกต่างกับที่เดิมมากๆครับผมมันก็อย่างว่าต่างชาติกับคนไทยทําไม่เหมือนกันนะครับก็ซ้อมมีอะไรใหม่ๆให้ทําด้วยครับและมาเก็บตัวพี่ซ้อมทีวันนี้กี่ไฟแล้วครับผมมาเก็บตัวไฟนี้เป็นไฟที่สี่แล้วครับครับผม ก็เอ้ชนะสองครั้งครับไฟที่สามไฟนี้ไฟที่สามแล้วไม่ครับไฟที่ต่อยกับดอนชิงกับกับนี่ครับพูดถึงไฟล่าสุดเนาะในโซเชียลก็แมะพูดถึงกันเยอะเลยในการต่อยกับผู้ฝึกเก่าอย่างบ้างเบสของเราครับย้อนกลับไปถึงไฟนั้นนิดนึงเกมมุมมองของเรา ในมุมมององผมก็ผมก็มองว่าผมชนะยกหนึ่งกับยกสามนะครับแต่คนอื่นมองผมไม่รู้นะครับแต่ในความคิดผมนะในความคิดส่วนตัวชนะยกหนึ่งกับยกสามครับผมครับผมสคัญวัน่เขาให้นเป็นยกครับครับครับที่มาไในปัจจุบันต้องเจออมขเขาปล่บเไป ของป้อมเพชรก็มีอาวุธหนักทุกลูกเลยครับมีหมัดมีศอกมีเตะก้านคออันตรายทุกลูกเลยครับแล้วก็ไม่มีจุดอ่อนให้เห็นเลยครับ่ทีครับนี้เป็ต้องถามองกอย่างุชาตงว่าเาเบอกว่าป้อมเพชาจีนีมีความเยงไก็ผมผมก็คิดไว้แล้วถ้ามันเป็นไม่เอกฉันมันสองจุดหนึ่งเสียงก็มีเสียงมิพา์วิจารณ์ก็ น่าจะได้ต่อยกันใหม่ครับก็ได้ต่อยกันใหม่จริงๆด้วยครับพบกันม้างทีนะฮะเราคิดว่าในไฟนั้นเนี่ยอาวุธหรือว่าจุดที่เราชนะเนี่ยมันคือตรงไหนครับผมน่าจะเป็นอาการไหมครับอาการผมคิดว่าน่าจะรู้อาการไหมครับครับผมอาการมวยพึ่งนัดมองว่าทําได้ดีกว่าครับผมเออครั้งน,นี้มันชวกับเราทั้งนึงนะฮะครับ,รบตัวแน็ตเองพอจะประเมินได้ไหมครับว่า เราจะใช้อาวุธไหนลูกไหนจุดไหนหรือยุทธวิธีไหนเอาชนะทางด้านคอมเพรครับก็ต้องดูเขาด้วยครับถ้ามีจังหวะปิดเจมผมก็อยากปิดเจมให้มันบดดราม่าครับครับผมให้มันชัดไปเลยครับผมให้มันขาดไปเลยครับเขาเขาเป็นไงครับแทงเจ็บไหมแทงเจ็บเจ็บทุกลูกครับลูกอาวุธหนักทุกลูกเลยครับอตอนนี้แล้วน้ำหนักเนี้ยมาต่อยรย้อ,อยสามสิบห้าปอนด์กี่ไฟแล้วเนาะ ตั้งแต่ต่อยไฟแรกกับพึ่งหลวงครับร้อยสามห้าตั้งแต่แล้วเป็นไงบ้างไฟร้อยสามสิบห้าก่อนน้ำหนักมันบีบไหมหรือว่าทำได้สบายสบายก็ไม่บีบมากครับพอดีพอดีครับไม่ถึงกับห่วยมากครับร้อยสามสิบห้าเน็ตซูมรถประมาณกี่กิโลครับสี่ห้าโลครับผมประมาณสี่ห้าโลข้าวผมข้าสรว กีฬาคอมชื่อนีมน้มันช่วยได้เยอะมากนะน้องจากที่เราต่อยมวัยไทยมาตลอดเพราะยุคใหม่เนี่ยมันมีเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยช่วยช่วยได้เยอะมากครับผมมันต่างจากที่เราเคยทําเยอะเลยครับครับเป็นนักบอกว่าการซ้อมที่ที่เดิมแล้วก็พอเปลี่ยนมาซ้อมวัยซิ้งวัยไทยรูปแบบการซ้อมมันมันต่างจากเดิมเยอะเลยเราพอจะยกตัวอย่างให้แฟนมวยได้รู้ไหมว่าการซ้อมโปรแกรมมาซ้อมมันแตกต่างจากเดิมนในมุมไหนยังไงก็แต่ละวันมันไม่เคยไม่ทำไม่เหมือนกันด้วยครับอย่าง วันนี้เล่นเชิงวันต่อไปลงรวมวันต่อไปฟุตเวิร์กอย่างนี้ครับไม่เหมือนกันครับมีอะไรให้ทําใหม่ๆเยอะเลยครับเห็นบอกว่าที่นี่ก็มีเทรนเนอร์ที่เป็นต่างชาติครั <iyorsun> บผมครับพอเป็นไงบ้างครมีการซ้อมลงรวมหรือว่าจับเป้าตัดการต่างจากเทรนเนอร์ที่เป็นคนไทยที่นักเคยถ่ายมาต่างมากๆครับผมเพราะว่าเตะกับเทรนเนอร์ต่างชาติครับมีฟุตเวิร์กครับมีเขาถอยให้เรา ต่อยให้เรวเดินออกอาวุธเร็วๆอย่างนี้ครับเหมือนนึกภาพว่าต่อยจริงเลยครับก็ถือว่าได้เห็นมุมมองใหม่ๆแล้วก็การซ้อมที่ดีที่ครับครับตอนนี้เรื่องของการตั้งเป้าส135อนแล้วตอนนี้ยังไม่ได้สัญญาครับครับผมเราตั้งเป้ายังไงก็ได้ก็ตั้งเป้าเดือนหน้าคว้าสัญญาวันเหมือนเดิมครับผมอันดับแรกก็สัญญาวันก่อนนครัเนี่ย135ก็ถือว่าตัวแข็งแรงมีเยอะ เราก็คือได้สัญญาก็จะคือต่อยในรุ่นร้อยสามห้าคุณครับครับผมแล้วในไฟที่ผ่านมาเราก็มีไฟสถุดเรามีข้อใจหรือว่าอยากจะ r ีแมตช์ตัวแอมะทในไฟที่ผ่านมาที่เราเคยสุดมากถ้าผมได้สัญญาวันผมก็อยากต่อยเจ้าเสือใหญ่ครับอันนี้คืออยากอยากครับอยากต่อยใหม่อยากครับอยากอยากครับผมอยากลองอีกสักครั้งหนึ่ง เจ้าตัวใหญ่นะเราก็ถ้าเกิดเราเทียบกันในมวยห้ายกมันแน่นอนเราก็บาลานีอะรดีกว่าแต่พอมันต่อยในรูปแบบของวันหรืออพัฒนาเป็นในนัเองที่เป็นนักกีฬานักพลเด้อยกันเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นพัฒนาของ้องกาเองครับโอ้เข้าเปลี่ยนแปลงมากครับอาวุธหนักคมกว่าเดิมครับเปลี่ยนแปลงเยอะเลยครับจากห้ายกตอนต่อยห้ายกเขาพูดก็แทบจะไม่รู้จักเลยนะครับนะครับผมรู้จักก็ตอนต่อยวันนี้แหละ เราก็ชานะน็อกผมด้วยผมว่ามันน่าสนใจมากนะอย่างไฟนั้นเป็นครั้งแรกเลยเปล่าครับคุณโดนหมัดน็อกครั้งแรกเลยที่ต่อยวันออครับผมโค้ชผมอาจจะถามละเอียดนิดนึงเออความรู้สึกตอนโดนหมัดมันมัน,ม,นมันเป็นยังไงครับก็ตอนโดนหมัดมันก็วูบลงไปครับวูบลงไปแล้วก็นั่งสักพักหนึ่งก็จะพยายามลุกครับลุกขึ้นมากรมการมการก็จับแพ้ครับถ้าเกิดคิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสรีแมตช์กับเจ้าหนุ่ยยัง เรจะมีช่องทางเาชนะไหมครับก็ต้องก็ต้องเร็วกว่าเดิมครับเร็วกว่าเดิมหาโอกาสปิดเกมให้ได้ครับนอกจากหมัดสองนั้นแล้วเขาเขาทำอะไรทางด้านของเราเจ็บได้บ้างไม่มีเลยวันนั้นยังไม่มีเลยครับหมัดเดียวเลยหมัดเดียวเลยครับโอเคย้อนกลับมาถึงที่เราจะทุกนะเราคิดว่าเกมการทกในในวันนั้นครับภาคสองกับ้อมเพรมันจะจบแบบไหนครับ เกมการชกไฟนี้ผมไม่รู้ว่าจะครบยกหรือไม่ครบยกบแต่ว่าผมว่าสนุกเหมือนเดิมแน่นอนครับเพื<ม>่ออาจจะสนุกกว่าเดิมด้วยนะจากที่เราไป,ไปเจอไปเติบโตไปแล้วนะโอกาสที่มันจะไป่ครบยกในในจลึกๆของเนีน่ยก็มีสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมว่าห้าสิบห้าสิบครับโอกาสครับผมครับเพราะว่ามันต่างคนก็ต่างอาวุธรุนแรงก็มีหมาดมีศอกอันตรายเหมือนกันครับมวยจังหวะบวกกันมันก็ มีโอกาสมากมากเลยครับแต่ก็รับประกันเดือนครับรับประกันเดือนแน่ๆครับที่เราในรุ่นลอยสามพันมันก็มีผู้ชคเยอะเลยแล้วก็เดี๋ยวขอยัดข้ามไปเรื่องของที่เรามีโปรแกรมจะต่อยรายการใหญ่ๆรถถังกับน้องโอ้ครับของนักเองมีมองคุณนี้ไงครับคู่นี้ก็หวังไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ว่าผมว่าคิดว่าน่าจะสนุกครับ ว่าช่วงหลังพี่อร่าง,งกายดีมากเป็นในด้าผมด้วยครับพี่อ,อผมชอบมากสุดท้ายแล้วาากนมวยที่รา,ราก็ฝากแฟนมวยที่เป็นช่วยเป็นกำใจให้ผมนะครับวันที่26นี้เต็มที่แน่นอนครับรับรองสนุกกว่าเดิมแน่นอนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ